สวัสดีจ้าพี่พี เอฟ ซี วัวชนทุกคน น้องสาววัวชนมาประจำการแล้วจ้า วันนี้ขอเสิร์ฟคู่ใหญ่สุดเดือดบอกเลยนะคะ งานนี้มันสะใจแน่นอน และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่มีช่องทางในการรับชมถ่ายทอดสด ที่น้องมีถ่ายทอดสดชัดๆทั้งภาพทั้งเสียง มีครบทั้งเสียงวัวสดและวัวหู ฟังเพลินดูมันเต็มอารมณ์ อยากลองข้ามอยากลองใส่เริ่มต้นเพียงสิบเดียวเองจ้า บางได้ออกตัวได้ครบหมดปัดขวาเข้าบ้านเขียวของน้องมาได้เลยนะคะ และสำหรับวัวชนคู่เด็ดของเราวันนี้ โคโหนดสิงห์เขาแก้วหรือมีนา ผ่านการชนมาแล้ว สาม ครั้ง ชนะล่าสุดที่สนามเขาแก้ว เป็นวัวสายบี้หนักตั้งตรงดุดัน เดินเข้าชนไม่กลัวใคร ถ้าถนัดเลยนะคะ คือล็อกคอแล้วกดบี้ กดไหล่บดหนักๆ แทงยอดตรงๆ ซ้ำๆทำลายเกมคู่ต่อสู้ สไตล์ใจถึงสู้ไม่ถอยยิ่งชนยิ่งแรง จุดเด่นเลยนะคะ คือลำตัวแข็งแรงขาแน่นแรงปลายอึดทน ถ้าได้จับวงในเมื่อไหร่นะคะ คู่ต่อสู้มีสิทธิ์หมดแรงแน่นอน มาพบกับโคแดงงามภูผาเหล็กหรือไอ้ภูผา ชนชนะมาแล้ว สอง ครั้ง เป็นวัวเหนียวแน่นคาบคอทอข้างเข้าปางครบเครื่อง ถ้าถนัดเลยนะคะ คือทอข้างหมุนขวัดหลอกเข้าหาแล้วตีสวน หลบแล้วตีเร็วๆ ไม่ยอมให้คู่แข่งล็อกง่ายๆเลยค่ะ สไตล์ทำเกมเร็วตั้งแต่ต้นหาช่องเก่งกดดันคู่แข่งให้เสียจังหวะ จุดเด่นเลยนะคะ คือคล่องตัวสูงแก้เชิงไว ถ้ามีช่องเมื่อไหร่นะคะ แทงสวนเจ็บๆชัดๆเลยค่ะ คู่เดือดระหว่างมีนาวัวบี้หนักปะทะภูผาวัวเหลี่ยมไวแพรวๆ ใครจะอยู่ใครจะร่วงต้องมาลุ้นกันค่ะ เดิมพันพลามาถึง หนึ่งจุดสอง โล แปด กันยายนนี้ที่สนามบ้านเขาแก้วห้ามพลาดเด็ดขาดจ้า